พบรถหรู Mercedes-Benz 2 รุ่นใหม่ส่งท้ายปลายปี Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic รถยนต์ Compact SUV Generation ที่ 2 มาพร้อมกับคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นยิ่งขึ้น พื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขึ้น และระบบความปลอดภัยที่จัดมาให้แบบเต็มพิกัดยิ่งกว่าที่เคย เติมเต็มความโฉบเฉี่ยวให้กับทุกการเดินทาง ด้วยขุมพลังขนาด 1,332 ซีซี ว่าให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ที่ 1,620 ถึง 4,000 รอบต่อนาที และมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ยอดเยี่ยม เฉลี่ยเพียง 5.7 ถึง 6.0 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ด้านดีไซน์ภายนอกโดดเด่นและทรงพลังในทุกรายละเอียด ภายใต้กำหนดการสัดส่วนของตัวถังให้สั้นลงเล็กน้อย ดูคอมแพคมากขึ้น ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และมาพร้อมกับความสูงของตัวถังที่เพิ่มขึ้นกว่า 10 เซนติเมตรจากรุ่นก่อน ส่งผลให้ห้องโดยสารแถวหน้ามีพื้นที่เหนือศีรษะมากขึ้นค่ะ มากันที่ห้องโดยสารแถวหลัง มีพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้น ภายในห้องโดยสารให้การสัมผัสของการสร้างสรรค์สเกลการออกแบบใหม่ ในทุกรายละเอียด ด้วยสไตล์ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตโมเดิร์น และให้ความรู้สึกกว้างขวางที่สัมผัสได้ทันทีเมื่อเข้ามานั่ง พร้อมเติมเต็มความสปอร์ตด้วยชุดตกแต่งภายใน AMG Interior Package และความโดดเด่นของระบบไฟส่องสว่างแบบ Ambient Light โดยภายในห้องโดยสารนั้นมีให้เลือกถึง 64 สี ช่วยขับเน้นเอกลักษณ์ความสปอร์ตให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ล้ำสมัย เช่นระบบช่วยนำรถเข้าจอดอัตโนมัติ พร้อมการแสดงผลหน้าจอจากกล้องหลัง และเซ็นเซอร์ที่ช่วยในการนำรถเข้าจอด Parktronic ซึ่งจะทำให้การค้นหาพื้นที่ว่างสำหรับการจอดรถ และการเคลื่อนที่เข้าและออกจากพื้นที่เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น ขณะที่ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ที่จะช่วยตรวจจับระยะห่างระหว่างรถยนต์คันหน้า ผ่านระบบสัญญาณเรดาร์และเตือนด้วยเสียงเพื่อให้ผู้ขับขี่เหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็ว ช่วยลดอุบัติเหตุ และอันตรายที่เกิดจากการชนรถคันหน้า รวมถึง Mercedes Me Connect ที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อระหว่างลูกค้า และผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการ โดยทำงานร่วมกับระบบ MBUX ที่ช่วยมอบความสะดวกสบาย และความปลอดภัยที่มากขึ้นสำหรับผู้ขับขี่ เคาะราคาเพียง 2,399,000 บาทค่ะ ตามมาด้วย Mercedes-Benz A-Class ยนตรกรรมสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการเติมความโฉบเฉี่ยวให้กับชีวิตในเมือง ด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กเพียง 1,332 ซีซี แต่ให้กำลังสูงสุดถึง 163 แรงม้า ด้วยแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ที่ 1,620 ถึง 4,000 รอบต่อนาที โดยมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ยอดเยี่ยมเฉลี่ยเพียง 5.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ดีไซน์ภายนอกของ Mercedes-Benz A-Class สอดคล้องกับปรัชญาการออกแบบ Sensual Purity ที่เน้นความเรียบง่าย และให้ความสำคัญกับผิวสัมผัส แต่ในขณะเดียวกันก็มีความร้อนแรงและดึงดูดใจ ด้วยโครงสร้างภายนอกที่โดดเด่น ผสมผสานระหว่างดีไซน์คลาสสิกของรถยนต์ในกลุ่มคอมแพคคาร์และความปราดเปรียวเร้าใจได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารดูทันสมัยกว้างขวาง เพื่อประโยชน์ใช้สอยให้มากที่สุด รูปลักษณ์หน้าปัดออกแบบมาได้อย่างล้ำสมัย ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในทุกรายละเอียด พร้อมความโดดเด่นของระบบไฟส่องสว่างแบบ Ambient Light ให้เลือกถึง 64 สี ช่วยขับเน้นเอกลักษณ์ความสปอร์ตให้โดดเด่นยิ่งขึ้น เมอร์เซเดส-เบนซ์ A-Class มีวางจำหน่าย 2 รุ่นค่ะ ได้แก่ Mercedes-Benz A200 Progressive ราคา 1,990,000 บาท และ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic ราคาที่ 2,150,000 บาทค่ะ